สวัสดีครับ วันนี้ก็มาคุยกันในส่วนของการปลดล็อกเครื่อง Samsung นะครับ Samsung เอ สิบสอง นะครับ ติดล็อกเครื่อง ดี แท็ก นะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านสังเกตตรงนี้นะครับ ท่านที่ข้างกล่องของท่านนะครับ มันจะมีตัวบอกเวอร์ชันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเวอร์ชัน เอ หนึ่งสองเจ็ด นี่คือเป็นเวอร์ชันใหม่หรือ New นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับที่ข้างกล่องเขียนว่า เอ หนึ่งสองห้า นะครับ มันก็จะเป็นรุ่นเก่านะครับ ก็จะ ปลดอีกวิธีหนึ่งนะครับ ใช้คำนี้นะครับ แต่เพจแฟลชงานส่งจะใช้คำง่ายๆนะครับสำหรับท่านที่เป็นคนธรรมดานะครับ หรือ ช่างนะครับมือใหม่นะครับ ก็จะเข้าใจง่ายนะครับ ส่วนของตรงนี้นะครับ จะเป็นการปลดล็อกนะครับ เครื่องติดรายเดือนนะครับ ส่งทำนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะ ส่งทำหนึ่งวันนะครับ ถึงเช้ากับเย็นนะครับ เห็นไหมครับว่าสองตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นใหม่นะครับ ในส่วนของการปลดล็อกนะครับ ส่งทำหนึ่งวันอย่างที่แจ้งเมื่อกี้นะครับ ใส่ได้ทุกซิมนะครับ ก็ ใช้งานปกติเลยนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ มีเก็บปลายทางนะครับ ส่งทำสำหรับเครื่องที่ท่าน ล็อกแล้วนะครับ ก็ส่งมาทำได้เลยนะครับ อันนี้นะครับก็เป็น Samsung เอ สิบสอง นะครับ New Version นะครับให้ดูตรงนี้นะครับ แต่ท่านไม่มั่นใจท่านก็ดูที่ข้างกล่องนะครับ หรือเข้าไปดูที่เครื่องของท่านเข้าไปที่ ตั้งค่านะครับ ตั้งค่านะครับ แล้วก็เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ก็จะดูตรงนี้ หรือถ้าท่านล็อกไปแล้วนะครับ ก็ส่งมาทำนะครับ เดี๋ยวเราจะแจ้งไปนะครับ ว่าเครื่องของท่านเวอร์ชันอะไรนะครับ เพราะว่ามันเครื่องมันติดล็อกนะมันก็สามารถคนธรรมดาจะไม่สามารถรู้ถึงเวอร์ชันนะครับ เพราะว่ามันต้องมีวิธีกดนะครับ หรือในวิธีง่ายๆ ก็ดูข้างกล่องของท่านนะครับ ส่งทำอย่างที่ผมแจ้งเมื่อกี้นะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ นะครับ เดี๋ยวลองซิมให้ดูนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ ท่านไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าจะกลับไปล็อกนะครับทำกับเพจแฟลชงานส่งนะครับ อะไรที่เราบอกว่าทำได้คือทำได้นะครับ ท่านท่านไม่ต้องคิดแทนเรานะครับ เราบอกว่าจบคือจบนะครับ ท่านไม่ต้องไปฟังสำนักไหนนะครับ ฟังที่เราเท่านั้นนะครับ เราบอกความจริงของท่านนะครับ แล้วก็บอกความจริงมาหกปีแล้วนะครับสำหรับท่านที่ ไม่มั่นใจนะครับ ท่านเข้าไปที่ดูที่ playlist นะครับ ดูประวัติการทำงานของเรานะครับ ว่าเราทำยังไงนะครับ ลูกค้าถึงมากมายนะครับ คนติดคนกดติดตามนี่ก็ หกพัน กว่านะครับ เนี่ย แป๊บนึงนะครับ พอดีมือเดียวไม่ถนัดนะครับ ถ่ายวิดีโอไปด้วยนะครับ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองให้สองซิมเลยแล้วกันครับ แป๊บนึงนะครับ ซิมหนึ่งเป็น True นะครับ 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 เครื่องติดหน้าล็อกมาจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะนะครับ สัญญาณมาแล้วนะครับ นะครับ ดี แท็ก True นะครับ สัญญาณมาครบแล้วนะครับ พอดีเมื่อกี้จับไม่ถนัดนะครับ โอเคนะครับ สัญญาณมาครบแล้ว ซิมหนึ่งเป็น ดี แท็ก นะครับ ซิมสองเป็น True นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ ในส่วนของเพจแฟลชงานส่งนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการส่งมานะครับ ท่านก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วท่านก็แจ้งคำว่าต้องการเก็บปลายทางก็ได้นะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้นะครับ ในการหัวในการปลดล็อกเครื่องติดรายเดือนทุกรุ่นนะครับ ส่งมาทำหนึ่งวันนะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้นะครับ ในส่วนของหัวข้อนะครับ Samsung A สิบสอง นะครับ New Version นะครับ ในการปลดล็อกก็ส่งมาทำนะครับ หนึ่งวัน อย่างที่แจ้งเมื่อกี้นะครับ ติดปัญหาก็ทักมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ